โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map เก้าสิบเก้า nights in the forest หรือ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเป็นเมนูภาษาไทยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ไม่มีคีย์นะผมจะเป็นของค่ายซัมแทงนั่นเองนะครับทุกคนก็สามารถไปติดตาม YouTube ช่องเขาได้นะผมก็จะเป็นช่องซัมแทงนั่นเองนะครับที่ทำสคริปต์ตัวนี้มาให้เราเล่นกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเมนูผู้เล่นนะครับผมก็สามารถปรับความไวในการเดินได้นะผมมีการกระโดดสูงนะครับแล้วก็มีบินด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นเมนูตัวนี้นะครับเราใครเนี่ยผมที่ต้องการจะบินสำรวจ map นะครับก็สามารถใช้เมนูตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีเป็นเมนูแสงและเงานะครับตัวนี้ก็สามารถปิดหมอกเพิ่มแสงได้นะผมสำหรับใครที่ต้องการจะไปหาของตอนคืนนะครับก็สามารถเพิ่มแสงได้เลยนะครับผมมันจะทำให้ map ของเราเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมามาดูที่เมนูฟาร์มนะครับตัวนี้จะมีการตัดต้นไม้อัตโนมัตินะครับแล้วก็มี Kill Aura นั่นเองนะครับในส่วนของการตัดต้นไม้อัตโนมัตินะครับเราสามารถเปิดได้เลยนะครับผมโดยการที่ไม่ต้องถือขวานนั่นเองนะครับเวลามันทำการตัดต้นไม้เนี่ยนะครับจะมีเป็นหลอดเรื่องสีม่วงแบบนี้นะครับผมอยู่ที่ต้นไม้นะมันก็จะแสดงนะว่ามันกำลังตัดต้นไม้ไหนอยู่นะครับผมแล้วก็เริ่มทำการตัดต้นไม้ให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัดรอบนึงเนี่ยนะผมมันจะตัดให้แบบเยอะมากๆนั่นเองนะครับหลายต้นมากๆแบบนี้เลยนะครับผมและเมื่อมันตัดเสร็จเนี่ยนะครับผมมันก็จะ drop ท่อนไม้มาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะผมทางด้านของ Kill Aura นะครับจะเป็นการโจมตีพวกหมาป่ากระต่ายหรือเจ้านันลัทธิอะไรต่างๆนั่นเองนะครับเราสามารถตั้งระยะตรงนี้ได้นะผมสูงสุดที่ สองร้อย นั่นเองนะครับแล้วก็กดไปที่ Kill Aura ได้เลยนะครับเช่นเดียวกับการตัดต้นไม้นะผมตัวนี้ไม่ต้องถือขวานนะมันก็ทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับผมนี่นะพวกกระต่ายนะผมหมาป่าก็จะถูกเราโจมตีแบบนี้เลยนั่นเองนะครับในส่วนของเมนู teleport นะครับก็สามารถ teleport มาที่แคมป์ไฟนะครับผมหรือ teleport ไปที่จุดต่างๆได้เลยนั่นเองนะครับนี่มันก็จะมีเป็นรายชื่อสถานที่บอกนะครับเราอยากจะ teleport ไปที่ไหนนะครับก็สามารถ teleport ไปได้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของการดึงของนะครับตัวนี้ก็ตรงตัวเลยนะจะเป็นการดึงไอเทมต่างๆนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกดึงของมาที่จุดต่างๆได้นะครับก็จะมีเป็นตัวละครของเรานะผมโต๊ะ craft ข้างๆกองไฟแล้วก็กองไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงเป็นท่อนไม้นะครับผมมาที่กองไฟนะครับก็เลือกเป็นที่กองไฟนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมจะมีเป็นจำนวนที่เราต้องการจะดึงมาด้วยนะปรับสูงสุดได้ที่หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวจะดึงเป็นท่อนไม้มาละกันนะครับก็เลือกเป็นท่อนไม้นะครับแล้วก็กดไปที่ดึงเชื้อเพลิงที่เลือกได้เลยนะครับท่อนไม้นะครับผมที่เราเลือกนะครับมันก็จะถูกส่งมาที่แคมป์ไฟให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากเราเลือกไว้ที่ตัวละครนะครับก็จะส่งมาที่ตัวละครของเรานั่นเองนะครับในส่วนของของอื่นๆนะครับเราก็สามารถดึงมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมทุกคนมันก็จะนำส่งมาที่โต๊ะ craft ให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับก็จะเป็นไอเทมที่อยู่ในขณะนี้ก็คือมันจะแสดงไอเทมทุกอย่างนะผมที่อยู่ในขณะนี้นะไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าพันแผลอาหารอะไรต่างๆนะครับก็จะถูกแสดงไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงเมนูอัตโนมัตินะครับก็จะมีเป็นการกินอาหารอัตโนมัตินะครับเราสามารถเลือกเป็นอาหารที่เราต้องการจะกินได้นะสมมติผมเลือกเป็นแครอทแล้วก็กดไปที่กินอาหาร auto นะครับหลอดอาหารเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นรัวๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของการ auto หาเด็กนะครับเพียงแค่เราเนี่ยถ้าผมถือถุงแล้วก็กดไปที่ auto หาเด็กนะครับมันก็จะทำการ warp ไปให้เรานะผมไปเก็บเด็กให้เรานะแต่ถ้าหากมันไม่ warp เนี่ยนะครับก็คือมันยังไม่เจอนะทุกคนเราก็สามารถไปที่ auto เปิด map ได้ตรงนี้นะครับมันจะทำการบินวนร รอบๆเป็นวงกลมนะครับผมเพื่อเปิด map ให้เรานั่นเองนะครับนี่นะผมมันจะทำการเปิด map ให้เราเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะทุกคนในตอนนี้ผมก็เปิด map เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดไปที่ auto หาเด็กได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนมันก็จะ warp ไปหาเด็กให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็นำเด็กนะครับผมใส่ในกระเป๋าให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเคนะครับในตอนนี้นะผมก็เก็บเด็กมาถึง สี่ คนแล้วนะครับผมภายในรอบเดียวนะครับแล้วก็สามารถ teleport ไปที่แคมป์ไฟนะผมแล้วก็นำเด็กออกจากถุงได้เลยนะครับผมแบบนี้นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและก็เมนูต่อมานะผมบอกเลยว่าดีมากๆนะผมสำหรับเมนูตัวนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการ auto สร้างฐานนั่นเองนะครับผมเราสามารถเลือกฐานได้นะมันก็จะมีเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับก็ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นการเสก sapling นะผมหรือต้นอ่อนให้เราแบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างสร้างเป็นวงกลมนะครับก็เลือกเป็นวงกลมแล้วก็กดเริ่มปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับมันจะทำการปลูกต้นไม้ให้เราแบบนี้นะผมเป็นวงกลมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันก็จะปลูกแบบไม่จำกัดเลยนั่นเองนะเพียงแค่เราต้องมีต้นอ่อนหนึ่งต้นนะครับมันก็จะเริ่มปลูกให้เราแบบไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็รอต้นไม้มันโตได้เลยนะครับมันก็จะเป็นฐานแบบวงกลมนั่นเองนะครับหรือหากใครเนี่ยนะครับผมต้องการจะสร้างแบบเป็นเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็เมนูต่อมานะผมจะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเมนูตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับผมการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งหากเราเนี่ยนะครับผมจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะครับเราต้องมีขลุ่ยก่อนนั่นเองนะครับก็กดถือขลุ่ยนะผมแล้วก็คลิกไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ auto ได้เลยนะครับมันจะทำการข้ามมินิเกมตรงนี้ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็นำแครอทนะครับผมหรืออาหารที่สัตว์มันต้องการนะครับนำไปให้มันนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับมันก็จะเชื่องแล้วก็เป็นสัตว์ของเราแล้วนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้นะครับผมเมนูตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหมาป่าช้างแมมมอสหรืออะไรต่างๆนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของเมนูเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการตกปลาอัตโนมัตินะครับผมไม่มีวันหนาวนะครับตัวนี้เราสามารถไปเขต snow ได้นะครับแล้วก็มีเปิดกล่องไวมองทะลุหีบนะครับแล้วก็ลดความ lag นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะผมในส่วนของเมนูฟังก์ชันต่างๆนะครับมีเยอะมากๆแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับเนื่องด้วยมันเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับอยากจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากทุกผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับแต่ทีนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ